แสงในใจของมิน ในห้องนั่งเล่นที่แสนอบอุ่นยามค่ำคืน คุณยายแสงเดือนกำลังถักไหมพรมอย่างใจเย็น แต่หลานสาวคนเก่งมิน กลับนั่งเงียบจ้องมองแต่หน้าจอโทรศัพท์ของตัวเอง มินเลื่อนหน้าจอไปเรื่อยๆ ใบหน้าของเธอดูหม่นลงเรื่อยๆ ราวกับว่าตัวเลขบนหน้าจอนั้นหนักอึ้งและน่ากังวลเหลือเกิน ดูซิยอดฟอลของเราน้อยกว่าเพื่อนตั้งเยอะ มินพึมพำเสียงแผ่วเบา โดยไม่เงยหน้าขึ้นจากโทรศัพท์เลย คุณยายแสงเดือน ยื่นมือที่อบอุ่นไปสัมผัสผมของมินเบาๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน แสงจากจอโทรศัพท์มันแค่สะท้อน แต่แสงจริงน่ะ มันอยู่ในใจเราต่างหาก คุณยายพูดจบและยิ้มให้หลานสาวด้วยความรัก จังหวะนั้นเอง เสียงใสๆก็ดังมาจากหน้าประตู เพื่อนสนิทของมิน ฟ้าใส ที่เพิ่งเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่น ก็พูดขึ้นด้วยความร่าเริง ใช่สิ มินยิ้มเมื่อไหร่ โลกก็สว่างขึ้นแล้วนะ ฟ้าใสเดินเข้ามานั่งข้างๆมิน และจับมือเธอไว้ มินมองดูโทรศัพท์ในมือ แล้วมองดูรอยยิ้มของฟ้าใสที่สว่างกว่าหน้าจอมากนัก แสงสีฟ้าที่ดูเย็นชาในตอนแรก ก็เริ่มจางหายไป มินยิ้ม ยิ้มจริงๆ เป็นครั้งแรกในคืนนั้น แสงจากรอยยิ้มของเธอสว่างสดใส จนคุณยายและฟ้าใสต้องยิ้มตาม จำไว้นะ อย่าเปรียบเทียบชีวิตกับแสงของใคร เพราะเราก็มีแสงของเราเอง แสงที่แท้จริงไม่เคยต้องการการเปรียบเทียบ มันเปล่งประกายได้จากภายในใจของเราเองเสมอ ขอบคุณที่รับชม นิทานสอนใจ นิยาย และตำนานเรื่องเล่าสนุกสนุก หวังว่าคุณจะสนุกกับการอ่าน กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ